ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม นะครับผมวันนี้มาทำราดหน้ากันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่ราดหน้าหมูหมักยอดผักนะครับผมเป็นเรียกว่าวิธีทำที่ง่ายนะครับผมแล้วก็ทำให้เนื้อหมูนุ่มนะครับแล้วก็ผักมีความนุ่มและกรอบนะครับผมทำอย่างไรเดี๋ยวแอดต้อมจะแนะนำนะครับผมนี่ครับน่าทานไหมครับเวลาเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเรียกว่า สูตรอร่อยสูตรเด็ดนะครับผมเดี๋ยวแอดต้อมจะแจกสูตรนะครับอย่ากระพริบตาเลยนะครับมาดูวัตถุดิบกันนะครับก็จะมีเนื้อหมูนะครับหมูเนื้อแดงติดมันนะครับผมนี่ครับมาถึงบ้านก็ล้างให้สะอาดนะครับผมบอกให้พ่อค้าเขาหั่นชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับอ่าแล้วก็นี่ก็จะมีผักรวมนะครับมีข้าวโพดอ่อนมีเห็ดหอมแห้งนะครับผมมีกะหล่ำปีแครอทส่วนผมก็จะใช้คะน้าต้นเล็กนะครับผมคะน้าต้นเล็กเหมาะสำหรับการทำ ราดหน้ายอดผักนะครับผมเราจะใส่กันทั้งต้นเลยนะครับเลือกต้นอ่อนๆมานะครับผมอ่านี่ครับหมูก็ล้างด้วยเกลือนะครับขยำล้างน้ำให้สะอาดนะครับผมก่อนที่จะทำการหมักนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นรากผักชี แล้วก็พริกไทยเม็ดอ่านะครับแล้วก็น้ำตาลกรวดแล้วก็เกลือนะครับผมแล้วก็มีส่วนของกระเทียมกลีบอ่าน้ำตาลมะพร้าวซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส อ่าแล้วก็ซีอิ๊วดำและซีอิ๊วดำหวานนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนหมูนะครับหมักด้วยการใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสไปหน่อยนะครับหมักทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือค้างคืนจะดีที่สุดนะครับจะทำให้หมูเขานุ่มนะครับผมนี่ครับแล้วก็ใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองด้วยนะครับเป็นการหมักโดยวิธีธรรมชาตินะครับเพื่อนๆส่วนผักพอล้างเสร็จนะครับแล้วก็หั่นตามนี้เลยนะครับ เห็ดหอมแห้งนะครับอย่าลืมแช่น้ำให้เขานิ่มก่อนนะครับแล้วก็มาหั่นนะครับผมนี่ครับส่วนคะน้าก็ตัดส่วนของปลายออกนิดนึงอ่านะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในถ้วยก็จะเป็นเต้าเจี้ยวนะครับผมเต้าเจี้ยวก็จะใส่ส่วนของซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับแล้วก็คนให้ละลายนะครับผมแล้วก็ชิมรสชาตินิดนึงครับผม อ่าก็จะได้แล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นใหญ่ก็คลุกด้วยซีอิ๊วดำและซีอิ๊วดำหวานไว้นะครับเวลาเราไปผัดในกระทะจะได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่านี่ครับพริกไทยป่นนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับราดหน้าเนาะอ่านะครับเพิ่มความหอมฮะ อ่านี่ครับคือขั้นตอนการเตรียมนะครับกระเทียมก็สับให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับอืมหมูหมักสวยเลยนะครับอ่ะขั้นตอนต่อมานะครับเราทำการทำน้ำซุปนะครับ ก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับผมอ่าแล้วก็ น้ำตาลกรวดลงไปแล้วก็ผงปรุงรสไปหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่คือการทำน้ำซุปไว้นะครับสำหรับราดหน้านะครับอ่านะครับ และต่อมาก็มาทำการลวกผักนะครับผมใส่ส่วนที่หนาก่อนนะครับแครอทและข้าวโพดอ่อนเขาจะมีความหนาเนาะอ่าใส่ลงไปลวกประมาณสักสามนาทีนะครับเพื่อนแล้วก็ช้อนขึ้นเอาไปแช่ในน้ำที่เย็นจัดนะครับผมผักเขาจะได้สีสวยแล้วก็มีความกรอบนะครับเพื่อนๆและสีสีจะน่าทานมากเลยนะครับแล้วก็มาทำการลวกกะหล่ำปีอ่านี่ครับและลวกคะน้านะครับใช้ทั้งต้นเลยนะครับใช้ทั้งต้นเลยนะครับอ่านี่เรียกว่าเป็นผักรวมนะครับอ่าราดหน้าผักรวมหมูนุ่มๆนะครับผมขั้นตอนต่อมาก็มาทำการผัดเส้นนะครับผมอ่าเมื่อกระทะร้อนนะครับก็ใส่เส้นลงไปผัดเลยนะครับเพื่อนๆผัดให้เขาหอมกลิ่นกระทะไหม้ครับผมนี่ครับให้เขากรอบนะครับผมเส้นเขากรอบนะครับผมนี่ครับอ่านี่ครับพอได้ที่แล้วก็ใส่หม้อหรือใส่ชามไว้นะครับนี่ครับอ่าจะกรอบเลยนะครับเส้นเขาแล้วมีกลิ่นกระทะไหม้ด้วยนะครับนี่ส่วนของผักที่เราลวกไว้แล้วนะครับสีสันน่าทานมากเลยครับเพื่อนๆนี่ครับหมูหมักเรียบร้อยอ่าเตรียมความพร้อมที่จะทำน้ำราดหน้าแล้วนะครับอย่าพลาดสายตาเลยครับผม <laughs> ส่วนในถ้วยนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะครับผมผมใช้แป้งข้าวโพดนะครับผสมน้ำลงไปหน่อยครับให้เข้มข้นนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะทำนะครับนี่คือเอาเส้นที่เราทำแล้วเนาะแล้วก็เอาผักเอาผักมาเรียงไว้ในชามนะครับผมนี่ครับน่าทานมากเลยเดี๋ยวเราจะทำน้ำราดหน้าราดนะครับเพื่อนๆอย่ากระพริบตานะครับทำขายได้ทำกินอร่อยนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับอ่าพริกน้ำส้มก็ทำไว้เองนะครับแล้วก็พริกป่นก็ทำไว้เองนะครับเรียกว่าทำเองหมดเลย <laughs> เพื่อความปลอดภัยและความสะอาดนะครับเพื่อนๆนี่ครับน่าทานไหมน่าทานไหมเดี๋ยวมาดูวิธีการทำน้ำราดหน้ากันนะครับอ่าใส่น้ำมันไปนิดนึงแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับเพื่อนๆสูตรอร่อยทำทานได้อ่าทำทานได้เลยนะครับแล้วก็ใส่หมูลงไปนะครับใส่หมูที่เราหมักไว้ลงไปผัดคลุกเคล้าให้หอมนะครับเพื่อนๆถ้าชิ้นใหญ่ๆจะน่าทานมากเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมาอยู่ใกล้ๆผมนี่นะครับรับรองหอมเลยนะครับอยากให้กลิ่นความหอมนี่ทะลุจอจังเลยนะครับ <laughs> เพื่อนๆจะได้ลองไปทำทานนะครับอ่ะพอหมูได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ส่วนของน้ำเอ่อเต้าเจี้ยวลงไปนะครับที่เราใส่เครื่องปรุงไปแล้วนะอ่านะครับสังเกตว่าหมูนุ่มมากเลยใช่ไหมครับอ่าหมูนุ่มแล้วก็แผ่นใหญ่ด้วยนะครับเพื่อนๆหอมหอมหอมนะครับผม นี่คือขั้นตอนการหมักแบบธรรมชาตินะครับ ที่แอดต้อมเอ่อได้แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้ามีสมาชิกในครอบครัวทำทานเองอร่อยคุ้มค่ามากเลยนะครับผม จากนั้นก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ น้ำซุปที่แอดต้อมทำไว้ในหม้อเมื่อสักครู่นะครับเพิ่มความหอมความอร่อยให้กับ น้ำราดหน้านะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับเรียกว่าทำทานกันได้ทั้งวันเลยนะครับผม พอได้ที่แล้วนะครับผมก็ใส่แป้งลงไปเลยนะครับอ่านี่ครับผมใช้แป้งข้าวโพดนะครับผม อ่า นี่ครับช่วงที่ใส่แป้งคนด้วยนะครับไม่งั้นแป้งเขาจะเกาะตัวกันเป็นก้อนนะครับผม นี่ครับชอบชอบความหนืดความข้นแค่ไหนนะครับผมก็ใส่แป้งไปเท่านั้นนะครับอ่าแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ตักใส่ ราดอยู่ราดบนชามเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับ น่าทานมากเลยนะครับ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราจะปรุงด้วยพริกน้ำส้มพริกป่นน้ำตาลทรายนะครับผมแล้วก็โรยพริกไทยไปนะครับโอ้ยอร่อยจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานนะครับ ผักเขาก็นุ่มด้วยนะครับทั้งนุ่มและกรอบเพราะว่าเราไปช็อกด้วยน้ำเย็นนะครับเวลาเราลวกเสร็จเราไปช็อกด้วยน้ำเย็นนะครับ นี่ครับสูตรอร่อยนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับลองไปทำทานนะครับบอกหลายคำมาแล้วนะครับว่าลองไปทำทานตามสูตรนี้นะครับผม อ่าน่าทานมากเลยนะครับผม อร่อยกลมกล่อมนะครับผม ผักนุ่มหมูนุ่มเส้นก็หอมนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อม ชาแนล ห้าสาม ไว้นะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับวันไหนมีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับทุกๆเช้านะครับผมและไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายทอดคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับมาทานด้วยกันนะครับ